สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมมีเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับ ขี้ผึ้งที่ถอนขนหนูแล้วนะครับ สามารถกลับมารียูสใช้ใหม่ได้นะครับ อย่างเช่นผมนะครับ ผมจะใช้ขี้ผึ้งที่ใช้แล้วนะครับ ที่ถอนขนหนูแล้วนะครับ มาต้มใหม่นะครับ ผมจะใช้ถังปิ๊บหรืออันนี้ผมใช้เป็นถังสีนะครับ ถังปิ๊บหรือถังสีก็ได้นะครับ ผมก็จะมาเจาะรูแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็เราก็จะกรองเอาน้ำขี้ผึ้งนะครับ ลงใส่อีกหม้อหนึ่งนะครับ ก็สามารถกลับไปทำเป็นถอนขนหนูได้นะครับ ผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมผมก็จะทำแบบนี้ตลอดนะครับ เราก็จะประหยัดขี้ผึ้งได้เยอะเลยนะครับ ผมนี่ครับ อ่านะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับขนหนูที่เศษที่เศษขนหนูนะครับ เราก็จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงสำหรับออยไฟนั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ